บริษัทภะกาดะ เทรดดิ้งจำกัด จำหน่ายรถดำนามือสองสภาพสวยอุปกรณ์ครบ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรง ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในประเทศไทย รถดำนา7แถว ISEKI PZ70 เครื่อง 23 แรง 2 สูบ เชื้อเพลิงเบนซิน ชั่วโมงการทำงาน 349 ชั่วโมง ราคา 120,000 บาท ทีมช่างได้ทำการลองระบบทดสอบการขับเคลื่อนของรถดำนาทุกครั้ง หลังตรวจเช็คถ่ายของเหลวรอบคันแล้วเปลี่ยนอะไหล่ที่ชำรุดทุกจุด เช็คระบบหัวปักดำของรถดำนาทุกหัว ทางช่างจะนำรถดำนามาทดลองระบบว่ารถสมบูรณ์แบบพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าไหม ทางบริษัทตรวจเช็คระบบรอบคันให้ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทุกจุด พร้อมแปลภาษาไทยให้ลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลย มั่นใจได้ว่ารถของท่านใช้งานได้สมบูรณ์ก่อนออกจากบริษัท มีสอนวิธีการใช้รถดำนาให้กับลูกค้าทุกท่านลูกค้าท่านใดสนใจรถดำนา ติดต่อสอบถามได้ทางเพจหรือติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ 0809419799 แอดมินเพจ หรือ 0816149462 คุณภนิดาได้เลยขอบคุณลูกค้าทุกท่าน